เอาละครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมอยู่กับช่อง Tomนิต เช่นเดิมครับกับหน้าตาเดิมๆคำพูดเดิมๆถ้าพวกมักกันกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อครับผมนะมักกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แชร์ให้กัน ให้บุญ คิดซะว่านะ อ่า ถือว่าทำบุญกับทางนี้ Tomนิตกันแล้วกันเนาะทำบุญได้แชร์ไปให้ คนอื่นได้ เพื่อมีดวงมีโชคมีลาภด้วยกันได้เข้ามา เบิ่ง ปลดหนี้ปลดสินนะขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับผมนะเราลงเราก็หวังให้มันเข้าแล้วก็หวังหารายได้ให้ทุกคนแล้ว นั่นแหละครับผม เพราะว่า Tomนิตก็หารายได้เหมือนกันแหละจากช่อง YouTube แต่เราก็รายได้อันน้อยนิดมากน้อยนิดเหลือเกิน นอกจากอันจะมีน้ำใจแน่บางบางคนเขาก็แบ่งน้ำใจมาให้นั่นแหละครับพอถึงได้บางวัน บางบางทีก็ไม่ได้เลยประมาณสิบวันนี้ก็มีครับผมนะเราก็ไม่เป็นไรเราก็ ถ้ามันเข้าเฮาก็เพื่อได้หวังค่ะทุกคนปลดหนี้ปลดสินนะครับผมนะ คนรวยเขาบ่เล่นหวยดอกครับก็มีแต่คนอย่างเราๆนี่แหละครับผมนะที่หวังจะพึ่ง ทางด้านทางดวง พึ่งพึ่ง ดวงพึ่งโชคลาภบุญบารมีของเฮานำอย่าลืมไปทำบุญทำทานในเด้อ หวยมันก็มีทุกมื้ออยู่ครับอย่างน้อยแล้วก็เผื่อได้ไปใส่บงสบาทตอนเช้าก็ได้เนาะการทำบุญมันไม่มีขอบเขตทำยิ่งทำยิ่งได้นั่นแหละครับบุญเนาะ ใครได้บ้างเมื่อคืนใครได้บ้างเป็นไงบ้างสำหรับ หวยของ Tomนิตตัวเลขของ Tomนิตมันก็เป็นเพียงแนวทางให้ เข้าแล้วก็หยุดนั่นแหละเพราะเพราะว่าเราไม่สามารถรู้เราไม่ใช่คนเก่ง เรามา ค่าเข้าแล้วก็ขอให้หยุดนะไม่ต้องเล่นโลภมากลาภหายเด้อพี่น้อง เลข Tomนิตถ้าเข้าแล้วก็หยุดนั่นแหละเนาะ เมื่อวานนี้เนาะผลฮานอยบวกลาวมันบ่ ผลฮานอยเมื่อวานนี่ครับฮานอยพิเศษออก เก้าห้าหกบน เข้าสายรูดแล้วเนาะหก สายเจาะเข้าครับ เก้าห้าหกล่างออกเก้าแปดเรามีนะแปดเก้าอยู่นะครับสายเจาะเข้าสายรูดเข้าเข้าแล้วก็หยุดนะถ้าใครฟังเนาะจากแนวทางถ้าได้ฟังเนาะนอกจากจะเลื่อนผ่านก็ไม่ได้ฟังกันนะครับผมนะ ส่วนฮานอยปกติออกสองหกสอง สายรูดเข้าอยู่นะสายเจาะก็ยังไม่มา ปกติออกเจ็ดสองล่าง วี พี ออกหนึ่งแปดเจ็ดล่างออกแปดห้าโอเคครับมันก็นะเข้าแล้วก็หยุดนั่นแหละ ไปเข่าลาวอยู่นะครับลาวเรามีอยู่นะห้าสองเนาะ มีลาวอยู่นะลาวออกอะไรนะหนึ่งห้า สองห้าแมนบอครับโอเคนี่ละลาว สองห้าสองหรือเปล่า หนึ่งสองห้าสองเนาะประมาณนี้เนาะลาวเข้าอยู่นะครับลาว แต่ ก็ ไม่ต้องเล่นเยอะโลภมากลาภหายแต่เขาแล้วก็หยุดเราค่อยมีทุนไปเติมกันอีก วันต่อๆไปเนาะเราก็อยากให้มันเข้านั่นแหละถ้าผู้ใดมือใดหลุดเท่ากับท้อกับทุกข์คือกันนะครับผมนะคนลง ก็กำลังใจให้เปิดใจด้วยคงไม่มีใครเข้าได้ เดือนหนึ่งสามสิบวันน่ะมันเป็นไปบ่ได้นะครับผมนะต้องอาจารย์ดังสุดๆนั่นแหละมั้งเนาะอาจารย์แม่นสุดๆนั่นแหละมา เราก็มีอาจารย์ให้หลายๆคนเลือกเนาะช่อง YouTube มีเยอะครับ มักก็กดไลค์กดแชร์บ่มักก็เลื่อนผ่านกันไปครับ มีคอม เมนต์ดีๆหลายๆอันก็ขอบคุณนะครับที่คอมเมนต์เข้ามามา ผู้ใดที่มาจิ้มให้แบบนี้บ่มักกันไม่ต้องมาดูค่ะผมนะผมนี้ก็ไม่ได้อะไรจากคุณอยู่แล้วคุณก็ เปิดใจไม่เปิดใจ ก็แล้วแต่ครับ มา เบาหลายยายห่างระบาดนี่ เง่าไปเท่าใดขอโทษขออภัยเด้อ ถ้าเข้าวันนี้เข้าไปแล้วแหละวันนี้มันต้องเข้าแล้ว รัฐบาลไทยนะเข้าแล้วก็หยุดนะสำหรับแนวทางของ Tom นี้ก็ลงไว้ก่อนหน้านี้แล้วมาวันนี้ครับฮานอยถ้าใครไม่ได้เล่นรัฐบาลมาฮานอยครับ ฮานอยวันนี้ครับสายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่ ศูนย์ครับ ลูดศูนย์วิ่งศูนย์กันละกัน ลูดศูนย์วิ่งศูนย์ครับ ตัวเน้นครับตัวแดง ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า เน้นสองตัว ศูนย์ห้า ศูนย์เก้าครับ ศูนย์จับคู่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่จับคู่เนาะลูดศูนย์วิ่งศูนย์กันละกันครับจัดไป รอลุ้นกันอีกทีถอนหายใจตลอดครับมันก็นะ ถ้าผู้ใดติดตามท่านก็ยังเข้ามาอยู่เข้ากับวันใจนั่นแหละครับผมนะคงไม่มีใครทำให้เข้าเปิดเปิดใจด้วยนะครับ ถ้าชอบให้กดไลค์ใช่ให้กดเลิฟมา ไปต่อครับผมสายลูดไปแล้วเนาะใครที่ชอบสายลูดมาสายจอครับตัวเด่นอีกตัวหนึ่งครับ ตัวเด่น สี่ครับ สี่จับคู่ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เก้าครับ ถ้าแนวทางของ Tomนิต เราก็ขอย้ำไว้เสมอ ถ้าใครเข้าแล้วเลข ไม่ว่าจะออกไปแล้วหรือว่า รัฐบาลถูกไปแล้วก็หยุดนะครับผมนะ หยุด เอาไว้ก่อนเนาะ ถ้ามันเข้าแล้ว เหมือนกันกับฮานอย ถ้าเข้าฮานอยไหนแล้วก็หยุดครับ เอาตังเข้ากระเป๋าไว้ก่อนแล้วเราค่อยมาลุ้นกัน ถ้ามันไม่เข้าเราต้องสู้ให้ถึงที่สุดนะ ก็ตามนั่นแหละครับผมนะ มา ตัวกันครับ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า เก้าห้าครับ ทวนอีกครั้ง ตัวกัน หนึ่งห้า หนึ่งเก้า เก้าห้า โอเค สิบตัวเจาะ สิบตัวเจาะสายลูด วัดดวงวัดใจ มักสายใด บุญดวง อย่าลืมทำบุญด้วย มา หลังจากที่สามตัวเราห่างหายไปนาน วันนี้แหละครับ ฟ้าจะเปิดแล้ว นะ แล้วก็พูดไว้ในสิ่งที่มันดีๆนั่นแหละเนาะ ไผมัก บ่มักกันก็บ่เป็นหยัง มักกะกำลังใจกะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามานะ บางทีก็อ่านอยู่ครับ บางทีเฮาก็ยุ่งบ่มีเวลาตอบนะ เฮาก็อ่านทุกใส่ใจทุกคอมเมนต์มา จับสามตัว สามศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้า หกศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์เก้า ทวนอีกครั้ง สามศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้า หกศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์เก้า เข้าสามตัววันนี้ นั่นแล้วนะ กำลังใจครับ ไม่มีใครสามารถรู้นะว่าจะหวยจะออกหยัง ผู้ใดมัก จัดไปครับ มันก็ต้องมีเขามีหลุดเหมือนกันทุกอาจารย์ แล้วก็ เหมือนกันกับอาจารย์ดังๆ เหมือนกันกับเขานั่นแหละครับ แต่ความสามารถเราก็สู้เขาบ่ได้ดอก แต่ผู้ใดมัก ช่อง YouTube อาจารย์ไหนที่ดังๆก็ รับชมติดตามกันไปครับ สื่อตามที่ดวงสมพงษ์กับเขานั่นแหละครับผมนะ เราไม่มีอะไร อะไรมันบ่มีอะไรการันตีว่า มันจะออกเนาะ แล้วก็คำนวณจากสูตรของเรานี่แหละครับ ฝากฝากไว้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเลยครับ